สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ BB จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง ปีเตอร์นิมเบลกับตาวิเศษ ผู้เขียนคุณโจนาธานออกซิเออร์ ผู้แปลคุณอายุรี ชีวรุโนไทย เป็นหนังสือแนว นวนิยายแฟนตาซี วรรณกรรมเยาวชน นวนิยายแปล คำโปรย ปีเตอร์นิมเบลกับตาวิเศษ เป็นเรื่องสนุกสนานเพลิดเพลินของเด็กกำพร้าวัย10 ขวบ ที่ถูกความจำเป็นบีบบังคับให้มีชีวิตเยี่ยงอาชญากรในเมืองท่าแห่งหนึ่ง จนกระทั่งบ่ายวันหนึ่ง ชะตาชีวิตได้ขีดเส้นใต้ให้ปีเตอร์ได้พบเจอกับตาวิเศษ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติภารกิจพิเศษในดินแดนลี้ลับที่ไม่ปรากฏบนแผนที่ การผจญภัยเสี่ยงอันตรายที่ควรค่าแก่การจดจำของปีเตอร์ เพื่อกอบกู้ผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือ โดยมีเพื่อนที่ไม่ธรรมดาและตาวิเศษเป็นผู้ช่วย ทำให้เขาได้พบกับชะตากรรมที่แท้จริงของตัวเอง สิ่งนั้นคืออะไรกันนะ ติดตามร่วมผจญภัยไปกับพวกเขาพร้อมกันได้ในเล่ม หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 340 หน้า ราคา 267 บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์ Universal Publishing หนังสือเล่มนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยจินตนาการอันแสนบรรเจิด ซึ่งถ่ายทอดออกมาผ่านการดำเนินเรื่องที่สร้างสรรค์และแฝงไว้ด้วยแง่คิดอันหลากหลายผ่านตัวละครสำคัญในเรื่อง นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย